ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีพี่นันนาสายล่าทุกคนนะครับผมที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอคลิปนี้ด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็พาพี่นานาออกหมายอีกแล้วครับผมเป็นหมายคลองครับพามาออกหมายยิงปลาอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นติดตามกันดูครับพี่ๆนานาว่าผมจะมีผลงานให้รับชมหรือเปล่านะครับผม ก็เป็นหมายคลองนะครับด้านหลังผมนี่เลยครับผมนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับพี่ๆนานาครับผมว่า จะได้ยิงไหมนะครับวันนี้นะครับผม ไปครับผม
ลงไปแล้ว เจอครับผมเมื่อกี้ เป็นปลาช่อน อยู่ตรงไหนวะ เอาผ่านนี้ครับผม ปลาช่อนครับแต้มแรกมาแล้วโอ้โห เห็นมันลอยทั้งงับทั้งงาบอยู่ครับเมื่อกี้ นี่ครับพี่นะ แต้มแรกครับผม มันถอยร่นไปแล้วเมื่อกี้รีบยิงเลยครับผม แต่ไม่รู้ว่าโดนนะครับมันถอยร่นลงไปแล้วซัดไปอยู่ตรงที่มันเกยหัวขึ้นมาตอนแรกครับผม นี่ เดี๋ยวครับผมแต้มแรกครับเก็บปลาครับผม โดนไหม ไม่โดนนะ ไม่โดนอีกแล้ว อะไรวะ มันข้ามเหรอ เอ้ยอยู่นี่ตัวนึง อย่าไปขึ้นต้นนี้ครับนะนี่ ตรงนี้ทำเลมันได้ทำเลมันได้ มีตัวให้ขึ้นยิงไหม หาย เกือบลั่นนะครับผมเมื่อกี้เกือบเหวี่ยงเขาเลยนะถ้ายิงนี่เต็ม กระดองแน่เลยครับผม ว่าปลาช่อนมันหัวใหญ่แล้วขึ้นมาปุ๊บ ที่ไหนได้เป็นเต่าครับผม เต่าตัวนี้มันชอบอยู่แต่แบบนี้แหละมันเย็นดีนะ โอ้ยทำไมมันมีแต่เต่าวะ นู่นนู่นเต่าแล้วผมลงไปแล้ว เมื่อกี้ก็ ลูกมันครับตรงนี้ <laughs> ลงไป เห็น3จุดแล้วผม1 2 3นี่ มีแต่เต่าเข้าครับผมมันเจอปลาเลยครับ ปลาอะไรวะน่ะ ไม่โดนเลย เฮ้ยปลาอะไรวะเมื่อกี้ มันจะเงือกหัวขึ้นมามองครับแต่ยิงไม่โดนอีก อะไรวะ มันข้ามเลยยังไงอ่ะมันไม่รู้เลย ช่อน ลอยดุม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 เข้ามา ไม่ได้มอง โดนไหนวะ โดนข้าง ไซส์ ก็3ขีดหน่อยๆครับนะ ใหญ่ ขึ้นอีกนิดหนึ่งครับแต้มที่2ครับผม ก็มานั่งเฝ้าดูตั้งนานครับตรงนี้ ก็เห็นแค่เต่านะครับผมเต่าขึ้นบ่อยมากครับ ก็ปลาไม่ค่อยจะขึ้นครับจุดนี้ หรือว่าปลามันกลัวเต่า อ่ะครับผมเก็บปลาครับพี่ๆนั่นนะ ยัดใส่กระเป๋าไปเลยครับนี่ ผมเปลี่ยนใช้เป็นยาง11 มิลยิงโดนเลย ผมใช้13ยิงไม่โดนครับตั้งนาน แล้วมาใช้11 มิลอีกครับผม ดูครับสภาพยางตัวนี้ ขุยหมดแล้วครับผมไม่รู้ไปโดนอะไรมาวะเนี่ย กิ่งไม้ สู้เขา อะไรแล้ว กระสูบกระสูบ อยู่สองสามตัวนะ ตัวใหญ่ เรียบร้อย วิ่งแล้ว วิ่งแล้ววิ่งแล้ว นี่ มันมีหลายตัวอยู่นะเมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โดนไหนวะเนี่ยโดนลูกตาเลย นี่ครับพี่ๆนั่นนะไม้แต้มครับผม เป็นกระสูบครับตัวนี้ คือมันล่องมาสองสามตัวนะเมื่อกี้ นั่น ชอบ ข้ามหลังเฉย ก็ได้3ตัวครับพี่ๆนะ ได้ช่อนไป2ปลากระสูบ1ตัวครับผมยิงไม่โดนตั้งแต่ต้นคลิปก็เยอะเลยครับผม ครับผมก็โอเคยังพอได้กับข้าวครับพี่ๆนั่นนะก็ ยังพอได้แกงอยู่ครับผม ก็อาจจะไม่มากครับผมแต่ก็รอดแห้วครับวันนี้ ก็ได้ไปวันละ2-3ตัวพอครับผม ก็หาตัวใหญ่แต่ไม่เจอครับผมวันนี้ก็ไม่ขึ้นอีกครับตัวใหญ่ก็เที่ยงครับผมก็เลยกลับมาบ้านครับผมหิวข้าวครับ ก็เลยแวะกลับมาบ้านครับผมก็ได้3แต้มครับวันนี้โอเคครับผม
ครับผมพี่ๆนะนะครับผมถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ ช่องล่าตามสไตล์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม